Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Talk เล่าเรื่องใจพาไปคุยกับจักรวาล เพราะโลกนี้ไม่ได้เล่าแบบตำรา Feel Talk EP ยี่สิบเอ็ด ถ่ายเทพลังงานให้ถูกจุด เลือกกิจกรรมเสริมที่ตรงกับพลังของคุณ เพราะการถ่ายเทพลังที่ถูกจุดคือจุดเริ่มของการ Manifest อย่างเป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ EP สิบห้า และ สิบแปด ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเราเลือกการทำงานประจำได้เหมาะกับพลังงานของเรา เราจะเกิดการถ่ายเทพลังงานสู่ภายนอก และรับพลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวเราได้ค่ะ และนี่คือการ manifest โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ และหากสังเกตนะคะ หลายท่านอาจจะกลับไปทบทวน แล้วก็บอกว่าตัวงานประจำอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวพลังงานของตัวเอง หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ใกล้จะเกษียณแล้ว กำลังมองหากิจกรรมเล็กๆหลังเกษียณจะทำอะไรดี ทำแล้วรู้สึกมีความสุข หรือทำแล้วรู้สึกเกิดความสำเร็จบางอย่าง หรือบางทีอาจจะทำให้เกิดรายได้ดีๆโดยที่คาดไม่ถึงก็ได้ เช่นกันค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกทำงานประจำหรือทำกิจกรรมเสริมบางอย่าง สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราทำได้ถูกกับพลังงานของเราแล้ว เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าผลลัพธ์นั้นมันออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดหรือทำให้รู้สึกไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเราเลือกได้ตรงสิ่งนั้นจะช่วยเยียวยาเราและเติมพลังให้กับเราได้ดีมากๆค่ะ เพราะยืนยันว่ากิจกรรมเสริมคือหนึ่งในสนามถ่ายเทพลังที่สำคัญ ดังนั้นถ้าคุณเลือกผิดจุดหรือถ่ายเทพลังผิดช่อง พลังที่ควรจะถูกปลดปล่อยอาจจะกลับกลายเป็นพลังที่ถูกสะสมเพิ่ม และส่งผลให้คุณรู้สึกอึดอัด แทนที่คุณจะรู้สึกมีความสุขค่ะ ทีนี้เรามาพูดเร็วๆก่อนที่จะไปพูดถึง Manifester สามท่านด้วยกัน ที่มีงานประจำแล้วอยากทำงานบางอย่างหรือกิจกรรมบางอย่าง แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำเลยค่ะ จึงให้คำแนะนำไปค่ะว่าหากอยากทำกิจกรรมหรืองานเสริมในแนวนี้ สามารถที่จะทำลักษณะแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะ แต่คราวนี้เราจะมาพูดเร็วๆให้เห็นภาพว่าแต่ละสายทั้งเจ็ดสายนั้น กิจกรรมอะไรบ้างที่เหมาะกับสายพลังของคุณ Willpower ค่ะ กิจกรรมที่เหมาะแน่นอนต้องใช้แรงใช้มือใช้การเคลื่อนไหวค่ะ หรือถ้าเป็นสไตล์อยากทำครัว ครัวนั้นต้องเกี่ยวข้องกับไฟแรงๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การปิ้งย่างหรือการผัดอะไรที่ใช้ไฟแรง หรือการต้มในแบบที่ใช้ไฟแรงๆทำให้เกิดความเข้มข้นสูงค่ะ ถ้าเป็น Heart งานนั้นน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก ความชอบ หรือความสุข ที่มีลักษณะของการรับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกเข้าไป เช่น การจัดดอกไม้ การทำขนมหวาน การตกแต่งบ้าน Subconscious ค่ะ เหมาะกับงานที่ลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก เช่น งานศิลปะ การวาดภาพ หรือการเล่นดนตรี หรือเครื่องเล่นดนตรีก็ได้เช่นกันค่ะ My Manifester ค่ะ ให้ไปเลือกกิจกรรมที่เน้นเรื่องของสร้างโครงสร้างทางความรู้ หรืออาจจะเป็นการทำสื่ออินโฟกราฟิก หรือวางแผนอะไรสนุกสนุกก็ได้ค่ะ Fortune Manifester กิจกรรมต้องเน้นเรื่องของการรอจังหวะที่เหมาะสม หรือมีเรื่องของฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น การปลูกต้นไม้ หากเป็นอาหารให้เน้นประเภทอาหารหมักดองค่ะ Transformation ค่ะ เน้นกิจกรรมที่อาจจะเป็นเรื่องของงานซ่อมแซม การปรับเปลี่ยน หรือสร้างของจากของเก่าก็ได้ ง่ายๆค่ะ เปลี่ยนสิ่งที่ดูไม่มีค่าให้กลับมาทรงพลังใหม่อีกครั้งค่ะ Cosmic Flow กิจกรรมง่ายมากต้องเชื่อมต่อกับธรรมชาติ อาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพท้องฟ้าถ่ายภาพธรรมชาติ หรือเดินเล่นในที่เปิดโล่งก็ได้ รวมถึงการฟังพอดแคสต์ดีๆค่ะ พูดคุยเข้าไปในกลุ่มคนที่มีพลังเหมือนกัน เพื่อเปิดรับแรงบันดาลใจค่ะ มาดู Manifester ท่านแรกกันเลยค่ะ ท่านนี้มีพลังงานที่เป็นสายพลังงานลึก สายเซนส์ธรรมชาติ และสายที่ต้องใช้จังหวะกับจักรวาล นั่นคือ Cosmic Flow Subconscious แล้วก็ Fortune ค่ะ เขาอยากทำอาหารค่ะ อยากไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาหาร ทั้งๆที่งานของเขาไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลยสักนิดหนึ่งค่ะ มาดูกันค่ะ สายสไตล์สามสายนี้เหมาะกับอาหารแนวไหน ถ้าเป็น Cosmic Flow ไม่เน้นอะไรหนักๆค่ะ เน้นอาหารที่เบาแต่อิ่มลึก หรือง่ายๆคือมี feel ที่แบบกินแล้วมันรู้สึกลื่นสบายท้อง หรือทำรู้สึก feel ข้างในมันโล่งโปร่งสบายค่ะ สไตล์นี้คือ Cosmic เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น Subconscious ค่ะ Subconscious จะเน้นอาหารที่ทำง่ายไม่ซับซ้อนวัตถุดิบไม่เยอะ แต่ต้องกลั่นคุณค่าของวัตถุดิบนั้นออกมา ด้วยการอาจจะเป็นการต้มตุ๋นหมักก็ได้ค่ะ เป็นรูปแบบที่ทำให้พลังงานเงียบนั้นทำงานได้ดีค่ะ ดู Fortune ค่ะ อาหารที่เหมาะกับ Fortune ต้องเป็นอาหารที่เรียกว่าใช้พลังจังหวะ เหมาะกับการรู้สึกว่าเจอโดยบังเอิญไม่ได้เจตนานะ แล้วทำให้ได้เมนูใหม่ นั่นคืออาจจะทำอาหารสไตล์ประเภทของเหลือและเอามาดัดแปลงก็ได้ค่ะ เปิดตู้เย็นมาปุ๊บ เจอเมนูอะไรปั๊บแบบนี้เลยค่ะ เลือกเอาวัตถุดิบนั้นมาทำเป็นสร้างสรรค์เป็นเมนูใหม่ได้เลย ซึ่ง Manifester ท่านนี้ยืนยันอันดับแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบอาหารสไตล์ต้มตุ๋นมากนะคะ ประเภทที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียกว่าเคี่ยวนานๆ ซึ่งตอนที่ช่วงคุยกัน เขาบอกว่ากำลังจะตัดสินใจไปซื้อหม้อแรงดันมาพอดีเลยค่ะ ที่สำคัญเขามีไอเดียแบบนี้เป๊ะเลยคือตั้งใจว่าเปิดตู้เย็นมาปุ๊บเจอวัตถุดิบอะไรเอามาสร้างสรรค์เลย ซึ่งมันจะทำให้เกิดความสนุกด้วยค่ะ มาดูท่านที่สองต่อเลยค่ะ ท่านที่สองมี Will Power มี Heart แล้วก็มี Mind ด้วยค่ะ มาดูสามสายนี้ดีๆนะคะ Will Power นำเลยนะคะ อันดับหนึ่ง มี Heart แล้วก็มี Mind ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ถ้างี้ต้องทำแนวลุยๆใช่ไหม หรือทำคนเดียว ถ้าเกิดลุยเกินเหตุหรือทำคนเดียวนะคะ รับรองว่าเหนื่อยค่ะ สุดท้ายพอเหนื่อยเสร็จจะไปต่อไม่ได้ค่ะ ในรูปแบบของ Will Power ควรจะเป็น Will Power ที่ไม่เหนื่อยเกิน และสามารถใส่ใจได้เต็มที่ด้วยเพราะมี Heart ค่ะ สามารถคุมปริมาณหรือวางแผนต่างๆ ให้อยู่ในขอบเขตหรือในโครงสร้างที่เหมาะสมได้ เพราะมี Mind เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ดังนั้นในลักษณะนี้หากอยากทำอาหาร แต่ว่าสามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะ ลักษณะของสามสายนี้เหมาะกับบทบาทของเจ้าของสูตรได้ค่ะ เป็นผู้คิดสูตรหรือเป็นนักออกแบบเบื้องหลังก็ได้ หรือเป็นคนที่ควบคุมคุณภาพของอาหารก็ได้เช่นกันค่ะ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องลงมือทำอาหารเองทุกๆจานค่ะ แต่ใช้วิธีการออกแบบสูตรแต่ละสูตรนั้นด้วยหัวใจด้วยความรัก ด้วยการส่งมอบสิ่งดีๆ สิ่งที่มีคุณค่าให้กับผู้ที่รับประทานอาหารของเขาค่ะ แล้วให้ทีมงานนั้นช่วยผลิตให้ได้มาตรฐานตามที่เขาได้กำหนดไว้ค่ะ โมเดลที่เหมาะกับ Manifester ท่านนี้จึงอาจจะเป็นลักษณะของการสร้างระบบพ่อครัวแม่ครัวค่ะ เขาเป็นคนที่สร้างน้ำปรุงสำเร็จก็ได้ สร้างสิ่งที่เรียกว่ามีคุณค่าตามแบบฉบับของเขาค่ะ อาจจะเป็นสูตรเฉพาะหรือสูตรโบราณหรือสูตรใดๆที่มีคุณสมบัติพิเศษที่มีรสชาติที่เป็นต้นตำรับแบบโบราณ หรือเป็นต้นตำรับแล้วมาประยุกต์ก็ได้ แล้วกำหนดสูตรไว้อย่างละเอียดเพื่อให้พ่อครัวแม่ครัวนั้นสามารถนำหรือทำสิ่งต่างๆได้ตามที่เขาต้องการค่ะ Manifester ท่านนี้เห็นไหมคะ มี Will Power แต่ควรใช้ Will Power อย่างเหมาะสมค่ะ มี Heart สร้างทุกอย่างด้วยใจ มี Mind สร้างโครงสร้างหรือระบบที่ชัดเจนและมั่นคงค่ะ การทำแบบนี้การมีระบบที่ดีจะทำให้เขาหัวไม่ร้อน เพราะไม่ต้องทำเองทั้งหมดค่ะ พลังของเขาก็จะไม่ตก เพราะได้ใช้ความคิด ความรัก และควบคุมพลังงานของ Will Power ได้อย่างพอดีค่ะ ที่สำคัญเขามีทีมงานเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาสามารถใช้พลังของ Heart และความชัดของ Will Power ทำให้ทีมนั้นเป็นทีมที่ดี และเป็นทีมที่มีความสามัคคี และทำงานร่วมกันกับเขาได้เป็นอย่างดีค่ะ อาหารที่เขาทำจากระบบที่ดี จะมีพลังงานที่ดีมากๆค่ะ เพราะอาหารเหล่านี้ผ่านการออกแบบจากพลังงานที่สูงค่ะ มาดูท่านสุดท้ายค่ะ ท่านนี้อยากจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชผักค่ะ หรือการทำสวน หรือการทำฟาร์มบางอย่าง ดูให้ดีนะคะ ท่านนี้มีสามสายพลังงานคือ Transformation Cosmic Flow และ Fortune ค่ะ มาดูกันว่าลักษณะแบบนี้เหมาะกับการปลูกอะไรค่ะ หรือควรจะปลูกแนวไหน ดูนะคะ ถ้าเป็น Transformation เน้นผักที่โตเร็ว เปลี่ยนผลผลิตไวค่ะ เช่น ผักสลัด ผักบุ้ง กวางตุ้ง แบบนี้จะเห็นผลได้ชัดเจนค่ะ และมีการเปลี่ยนรอบที่ค่อนข้างชัดเจนด้วย Cosmic Flow ค่ะ ต้องเป็นผักที่ต้องดูแลตามธรรมชาติ เช่น อาจจะเป็นพวกสมุนไพรไทย ต้นมะนาว มะกรูดค่ะ ใช้ลักษณะของโฟของดินฟ้าอากาศ รู้ว่าจังหวะนี้น้ำมากน้ำน้อย Fortune ค่ะ Fortune เน้นเรื่องของผักที่ขึ้นง่าย ขายดีในชุมชนก็ได้ค่ะ เช่น โหระพาผักชีต้นหอม หรือผักแปลกๆที่คนสนใจ ผักหายาก ผักที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เห็นแล้วรู้สึกแบบว้าว หรือรู้สึกลัคกี้จังเลย โชคดีจังเลยค่ะ หากวิเคราะห์ในแนวทางการบริหารพลังงานของ Manifester ท่านนี้ กับการลงมือในการทำสวนผักต่างๆ อันดับแรกก่อนนะคะ มี Transformation เพราะฉะนั้น Manifester ท่านนี้สามารถลงไปลุยจริงในสวนนั้นได้ค่ะ เช่น ไปจัดการระบบน้ำ ลองปลูก ลองทดสอบได้ด้วยตัวเองเลย มีเรื่องของการประสานงานกับคนที่เกี่ยวข้องได้ แต่เน้นว่าอย่าใช้พลังงานเยอะในเรื่องคุยกับทีม แต่ให้เน้นเรื่องของข้อตกลงที่ชัดเจนไปเลยค่ะ ว่าจะทำแบบนี้จะเป็นแบบนี้ ต้องการแบบนี้หรือจะส่งพืชผลต่างๆได้สัปดาห์ละเท่านี้ รวมถึงเขามีสายฟอร์จูนค่ะ ดังนั้นต้องไม่ปฏิเสธโอกาสใหม่ๆค่ะ เช่น ลองดูซิว่ามีใครมาสั่งซื้อเพิ่มไหม หรือมีใครสนใจในสิ่งที่เขาทำอยู่ไหม เปิดใจค่ะ อาจจะให้คนมาศึกษาหรือขายได้ โดยไม่เน้นเรื่องของการสร้างระบบที่ซับซ้อนเกินไป หรือดูเขาว่ามีใครอยากจะมาจอยไหม มาร่วมโปรเจกต์ไหม บางทีอาจจะมีโชคบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้รวมถึงอาจจะทำเรื่องของการเชื่อมกับคนในชุมชนก็ได้ค่ะ เช่นการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คนสามารถที่จะเข้ามาชมสวนหรือฟาร์มของเขาได้ สิ่งเหล่านี้คือการเปิดโอกาสหรือเปิดโชคให้กับเขาค่ะ เห็นไหมคะ กิจกรรมเสริมเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำตอนว่างเท่านั้น แต่มันคือช่องทางในการถ่ายเทพลังงาน และถ้าเราเลือกให้ตรงกับพลังงานของตัวเรา มันไม่ใช่แค่ทำแล้วสนุกนะคะ แต่มันจะกลายเป็นพลังที่สามารถที่จะฟอร์มสนามของคุณให้ชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะทำให้คุณนั้นกลับไปทำงานหลักได้ดีขึ้นด้วยค่ะ หรือบางครั้งกิจกรรมเล็กๆ อาจกลายเป็นเส้นทางใหม่ที่พลังของคุณนั้นอยากพาไปจริงๆก็ได้ค่ะ ลองฟังพลังของคุณให้ดี แล้วเลือกกิจกรรมที่ใช่ แล้วคุณจะรู้ว่าพลังของคุณนั้นไม่ได้ต้องพุ่งใส่เป้าหมายเสมอไปค่ะ บางครั้งมันแค่ต้องเคลื่อนในทิศที่ถูกต้องเท่านั้นเอง บางคนทำกิจกรรมเพราะอยากแค่พักใจค่ะ แต่บางคนเริ่มจากแค่อยากลองหรือทำเล่นๆ แต่รู้ไหมคะ ในคลื่นพลังนั้นเองค่ะ คุณอาจกำลัง manifest โดยไม่รู้ตัวเลย เพราะสิ่งที่คุณทำด้วยความสุข ความนิ่ง ความลื่นไหล มันคือสิ่งที่ปล่อยพลังออกไปได้บริสุทธิ์ที่สุด และถ้ากิจกรรมนั้นสอดคล้องกับพลังในตัวคุณจริงๆ มันจะเริ่มดึงดูดโอกาสบางอย่างกลับมาให้คุณเองค่ะ มีคนจำนวนมากที่เริ่มต้นจากการทำอาหารขายเล่นๆ แค่เพราะอาจจะอยากแบ่งให้เพื่อนชิม แต่สุดท้ายกลายเป็นแบรนด์ที่มีลูกค้าติดใจ หรือบางคนที่เกษียณแล้วเริ่มจัดสวนด้วยใจ กลับมีคนมาขอซื้อไอเดีย สั่งจัดสวน หรือสุดท้ายสามารถสร้างรายได้มากกว่างานประจำทั้งชีวิตก็ได้ค่ะ เพราะการ manifest ที่แท้จริง ไม่ใช่การตั้งใจให้สำเร็จอย่างเดียว แต่คือการที่คุณอยู่ในพลังที่ใช่ แล้วปล่อยคลื่นนั้นออกไป และโลกจะเริ่มขยับกลับมาให้คุณเอง ลองกลับไปมองสิ่งเล็กๆที่คุณอยากทำดูอีกครั้ง มันอาจไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่มันอาจเป็นจังหวะของจักรวาลที่เรียกพลังของคุณกลับบ้านก็ได้ค่ะ Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Talk เล่าเรื่องใจพาไปคุยกับจักรวาล เพราะโลกนี้ไม่ได้เล่าแบบตำรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ